ตอนนี้กรณีว้าแดง จะมีคน ดำเนินการ ดำเนินคดี กับแพทองธารชินวัตร และภูมิธรรมเวชยชัย ในข้อหากบฏ วันนี้นายกรัฐมนตรี และ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวง กลาโหม ก็คือแพทองธารชินวัตร กับ นายภูมิธรรมเวชยชัย ปฏิบัติ ความผิดสำเร็จ ตามมาตรา 119 ผู้ใด ทำให้สูญเสีย อาณาเขตของราชอาณาจักร ให้ กองกำลัง ต่างชาติเข้ามา ยึด ส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักร ผู้นั้นเนี่ยกระทำการ ผิด ในข้อหา กบฏ ความผิดฐานกบฏก็ มีโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ตอนนี้กรณีว้าแดง จะมีคน ดำเนินการ ดำเนินคดี กับแพทองธารชินวัตร และภูมิธรรมเวชยชัย ในข้อหากบฏ เนื่องจากวันนี้ กองทัพภาคที่ 3 เขา ทนไม่ได้แล้ว ที่จะปล่อยให้กองกำลังติดอาวุธต่างชาติ มาตั้งฐานทัพบนแผ่นดินไทย นี่หนักกว่ากัมพูชานะครับ ฝั่งกัมพูชาลุกขึ้นมา 200 เมตรต้องปะทะกันและก็ผลักดันออกไป แต่ว้าแดงเข้ามาลึกถึง 3 กิโลเมตร มาอยู่ข้างอ่างเก็บน้ำ ห้วยน้ำอ่าง ห้วยน้ำคางนะครับ อุทยานแห่งชาติ บริเวณอำเภอปรางมะผ้า แล้วก็ลุกล้ำชายแดนเข้ามาตลอด 500 เมตรก็มี 250 เมตรก็มี เข้ามาอยู่ในฝั่งสันปันน้ำของประเทศไทย ข้ามเข้ามาตั้งค่ายทหารขุด สนามเพาะคูเลต ทั้งหมดทั้งสิ้น ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ จังหวัด แม่ฮ่องสอน 9 แห่ง รุกเข้ามาในแผ่นดินไทยนี่ 9 แห่ง 9 จุด จังหวัด เชียงราย 46 จุด จังหวัดเชียงราย40ประธานโทษครับจังหวัดเชียงใหม่46จุด แม่ฮ่องสอน9จุด รุกแผ่นดินไทยเข้ามา จังหวัดเชียงใหม่46จุด จังหวัดเชียงราย25จุด นี่ปล่อยได้ยังไง นี่คือสิ่งที่กองทัพภาค 3เขาหงุดหงิดนะ วันนี้ ผ่านเส้นตายวันที่18ธันวาคม2567มาแล้ว175วัน175วัน เกือบจะ6เดือนแล้วเหลืออีก5วันก็จะ6เดือน คำสั่งจากกรุงเทพมหานคร บอกว่า ให้ทหารในส่วนของกองทัพภาค ที่3กองกำลังนเรศวรกองกำลังผาเมือง ให้หยุดเรื่องนี้ไว้ ไม่ต้องการที่จะสร้างเหตุปะทะ ตามแนวชายแดนกลัวกระทบ กับการค้าขาย ตามแนวชายแดน นี่คือเหตุผลที่สั่งไป สั่งทั้งผู้ว่าแม่ฮ่องสอนผู้ว่าเชียงใหม่ผู้ว่าเชียงราย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้คำสั่งชุดเดียวกัน ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ปล่อยให้ว้าแดงยึดแผ่นดินไทย เลยเส้นตายมาแล้ว175วันนี่คือเข้าข่ายกบฏ ตามมาตรา119เดี๋ยวจะมีการไปดำเนินคดีกับ แพทองธาร และภูมิธรรมเวชยชัย นี่คือเรื่องที่หนึ่ง ตามแนวชายแดนภาคเหนือ